จากกรณีแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน มุ่งแก้ปัญหาพร้อมกัน 2 มิติคือ การเปิดให้นำแรงงานต่างด้าวข้ามชาติ 3 สัญชาติ มาทำงานกับนายจ้างในประเทศตาม MOU และการผ่อนผันอนุญาตให้แรงงานต่างด้าว สัญชาติเมียนมา ลาว กัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทย สามารถขออนุญาตทำงานและขออยู่ในราชอาณาจักรไทยได้ โดยไม่ต้องเดินทางกลับประเทศ ซึ่งเป็นทั้งการรักษาจำนวนแรงงานที่มีอยู่ในประเทศ และเพิ่มจำนวนแรงงานไปพร้อมกัน
จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็มีแรงงานต่างด้าวทำงานทั้งหมด 832 คน เราก็ได้มีการ มอบหมายเจ้าหน้าที่นะครับ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการลงพื้นที่ ให้คำแนะนำกับนายจ้างสถานประกอบการต่างๆนะครับ ว่าให้มีการดำเนินการจ้างแรงงานโดยถูกต้องตามกฎหมาย หากมีการฝ่าฝืน ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย สำหรับนายจ้างสถานประกอบการนะครับ ที่มีความต้องการ จ้างแรงงานต่างด้าวที่จะเข้ามาทำงานในกิจการของท่านนะครับ ก็สามารถที่จะดำเนินการนำเข้าได้ตามระบบ MOU นะครับ ซึ่งก็ได้มีการเปิดให้นำเข้า ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง ในปัจจุบันนี้นะครับ การนำเข้าก็ได้มีการ ลดขั้นตอนนะครับ ให้มีความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด โดยแรงงานที่ ได้รับวัคซีนครบโดสนะครับ คือ 2 เข็มนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาโดยไม่ต้องกักตัว แต่ว่าเมื่อเข้ามาแล้วก็จะต้องมีการ ตรวจ ATK นะครับ ถ้าผลตรวจผ่านนะครับ แรงงานก็สามารถไป ดำเนินการในขั้นตอนต่อไป นะครับ เช่นในเรื่องการตรวจโรคนะครับ การขอรับใบอนุญาตทำงาน แล้วก็ไปทำงานได้เลยนะครับ สำหรับแรงงานที่ ฉีดวัคซีนไม่ครบโดสนะครับ ถ้ามีผลการตรวจ RT-PCR ภายใน 72 ชั่วโมง ถ้าผลตรวจเป็นลบนะครับ ก็ไม่ต้องกักตัวเช่นกันนะครับ ก็อยากจะฝากท่านนายจ้างสถานประกอบการนะครับ ที่ ต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวนะครับ ท่านสามารถที่จะแจ้งความต้องการได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดมหาสารคาม นะครับ เรายินดีที่จะ ให้คำแนะนำในการนำเข้าแรงงานต่างด้าว ตาม MOU นะครับ
มาตรการใช้แรงงานที่มีอยู่ในประเทศเป็นลำดับแรก มีการวางแผนให้ประเทศไทยมีแรงงานต่างด้าวในระบบทำงานได้ จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งคนต่างด้าวที่ได้รับผ่อนผันตามมติคณะรัฐมนตรีในวาระต่างๆ หากดำเนินการตามขั้นตอนภายในระยะเวลาที่กำหนด ก็จะสามารถอยู่ในราชอาณาจักร และทำงานในประเทศไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย